สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ฮอนแล้วครับบ้านน้ำคำ ตำบลเต่างอยอำเภอเอออำเภอเต่างอย จังหวัด
พูด
สกลนคร เหยียบเจ็ดร้อยโลพี่น้องเอ้ย
ออกแต่หกโมงเช้า
บ้าดิตีห้าพุ่นแล้ว
<laughs> เออขี่รถเบิดมือยังกำมารถ ไปทางใดล่ะ พี่ดิ ก็บ่บอก
ออกมาแต่ตีห้า ตอนนี้ ทุ่มแล้วเดี๋ยว
บ่
หกโมงว่าเดี๋ยว
จะเป็นหกโมง
พอดพุ่นก็ทุ่มพอดี
โอ้ทุ่มแล้ว
โอ้ยทุ่มแล้ว
ทุ่มแปดนาทีแล้ว
สิบสองชั่วโมงสิบสองชั่วโมงครึ่ง กินข้าวสองเที่ยเติมน้ำมันเที่ยนึง
พักรถอาบน้ำอีกเออ
อาบน้ำ ดูหมองพักรถอีกเที่ยนึง
อาด
ปาดบ้านนี่เอาไปเอามามันขึ้นเตางอยได้เลยว่ามันอยู่ติดสกลเลยนะเนี่ยติดอำเภอเมืองเลยนะ น่าขึ้นอำเภอเมือง ไอ้ยายอยู่ดอกคนในเมืองนี่เข้ามาหลายอยู่นะ ทางเมืองบนกิโลเนาะ
โดนมีเที่ย
อ่าบัดนี้มาทักดักหนูซะ
โอ้
จะเรียนมาฮอดเอง
เว้ยดักหนูนะเบิ่งมื้อเช้าก็ได้ดอกมันมีหม่องดักหรือบ่ดัก ต้อง ตัดนอนสองคืนพุ่น
สองคืนก็คืนนี้ไปนะพี่อย่างนั้นคืนนี้นอนซิวนอนจิบมัน ประโยชน์
อื่นก็มีเวลาเบิดมื้อละมื้ออื่น
เวลาที่มึงกินเนาะ เราโอ้ยมีราคาอยู่แกซื้อแกแล้ว แกมีตังค์วะจงโยมีตังค์
นี่คือ
เบิกก็ห้าร้อยจะบอกเบิกแล้วเนาะ แกไปซื้ออย่างเบิกแล้วเนี่ย
โอ้ยเราเบิกนะ
นี่ผมเป็นสู้ลำโพงเปลี่ยนเปิดดีวะที่บลูทูธมันบ่ดังเลยมันวะ
เนี่ยเราดู
อ่า เปิดมาบ่ไกลปานใดจั่งใดคือแบบเปิดวะ เปิดมาสองชั่วโมงก่อนเนี่ย เนี่ยทางไปเรื่อยนั่นเนี่ยไปโพงไปพาด ทั้งหมดเลยเนี่ย โอ้เลยเนี่ยไว้เดี๋ยวกับโพแล้วเนี่ย ทั้งหมดเมืองเมือง ห้างเมืองสิบ ไอ้ห้างเมืองสิบโล ห้างเต้าเต้าไว้ทำกัน คนคนในเมืองพวกมาหลายกว่า
หนาวบ่มื้อนี้ฮะ
หนาวเลย
จะหนาวบ่เจ้าว่า
เป็นตาหนาว
บ่เท่าใดนะ
ย่อยเลย
เมื่อคืนนี่บ่เมื่อคืนนี่บ่หนาวปานใดเด้ บ่ได้ฮ้อนได้ห่มผ้าปานใดวะเมื่อคืน จะออกไปทางฮ้อนพุ่นแล้ว
ใน ในเมืองนี้วัดแล้วมันอยู่
เอออยู่ในเมืองเนาะ
ทะเลมันบ่มีอากาศหนาวด้วยแหละมันมีแต่ร้อนกับฝนด้วย
ดีแต่บ่มียุงนะ ประมาณสามทุ่มกว่ากันสี่ทุ่มห้าทุ่ม หกทุ่มตีหนึ่งเลิก อิหยังล่ะ อย่าบอกว่าหม้องนี้บ่แม่นนะ
เขาอยู่นี่เพียงเนี่ยคือทรงงามเจ็บ
โอ้ สวนอาหารนั่นแหละโอ้ พูดล่ะ อ่า นี่ไปเที่ยวงานวัด
โอ้ห้องจอดอันนั้นได้อีกอ่ะ จอดเฮ็ดแอร์ได้อีกอ่ะ
แม่น โอ้มันก็เป็นชั่วโมงกว่าพุ่นน่ะเฮ็ดเองนั่นก็ได้
มันจะถึงคิงวะแอร์เย็นจ้อยแล้ว
เย็นอยู่เดะล่ะ
เย็นจ้อย
อันนี้ผมหันหน้าผมหันหนีเลยแล้วเนี่ย <laughs> หนาวไหม ยามคืนเปิดค่อยๆเอามันก็เย็น พู้นล่ะ เนี่ยรถพิกอัพคันนี้ไปเที่ยวงานวัดเพิ่น เอ๊ะร้านคาราโอเกะ ไฟสีเนี่ยลุง
สั่งลุงนี่แหละ
เนี่ยไฟสีอ่ะเนี่ย มาบ่ มันแม่นแล้วเนี่ย
เมียนดีวะ
<laughs>
โอเค
มาบ่ย่างมาบ่
ตอนย่างม้าเนี่ยไม่ได้คิดยากหรอก คิดยากตอนย่างกลับได้ไหม ให้จูงแขนกันกลับก็ยังเมื่อยนี่ก็โน้นสั่งเลยว่าได้
นี่เด้ นี่ จุงแขนผู้ใดกลับตอนนี้เนี่ยโอ้มืดว่ะ
โอ้ไอ้นี่ประวัติแล้วดูเนี่ยไอ้เนี่ยได้ลากกันมาก็มีลากเอาหัวลิโป้จุกดิน มันไม่แย่เนี่ย
อีกร้านนึงอ่ะ
อะไรนี่เลย
ได้คลิปไปบนเหลือโป้ลากขี้ดินมา
ร้านนี้ใกล้กว่าด้วย
ดีมันเล็บหลุดใช่ไหม
ก็กินน้ำกันเนี่ยเขาย่างได้เด้แล้วนี่กินอะไร
เออกลับมาเนาะกลับรถเนาะ
มังมักจะไทยคลิปไปมันไม่ได้เนี่ย คนที่กัน
กลับรถเนาะเนี่ย
เอาดงหลวงเอาดงหลวงเขาก็ว่าเล่นแล้วเขาเล่น
อู้เมื่อคืนเนี่ยบอกกัดเมาไหลไอ้ได้ไปส่งมันประกัดก็ไปส่งเจ้า
อ่อนงานละ
เดี๋ยวเอง
หลักไฟละ
นี่คือเป็นดงหลวงเนาะ
ฮะ
เมื่อกี้นี่ไหม
บ้าดิทางไปดงหลวงซื้อซะหน่อย
เลี้ยวใส่เลี้ยวนี่อยู่เลยนี่ แม่นบ่
แม่น
หลังคาเอ้หลังคาอันน่ะ
เนี่ยซื้อทานบอก
เพีย โอ้ยมันอยู่บ่อยู่ไกลกันย่างมาบ่ได้ดอก มันต้องอยู่รอนี่ละหม้องพักอะ
มันบ่แม่นวัดนี่เด้อ
เอา
ไปเด้อน่ะ
เอาว่าแม่นคือเปิดเพิ่นคือเปิดไฟ
นี่นี่หนองนาคำไหมวัดหนองนะ
ฮะแม่นบ่
หนองนาคำนะพี่เห็นว่าหนองนาคำ
เห็นเลยน่าจะเรียนอะไรเนี่ย ใกล้จะไม่ได้
ไปเนี่ย
ฮะ
ร้านอาหาร
เราเก๊ เราเก๊
แต่ว่า
ว้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเลย เราเก๊อินเดีย
บ้านที่ยังไหนว่ามันร้านนึงที่หลายแถว
<laughs> เอาบ้านธรรมดาเปิดไฟสีอยู่บ่
วัดคนลาว
พอเบิ่งก็น่าเพิ่นเปิดไฟไว้เฮ็ดหยังบ่ ออกมาถามเพิ่น
เออ
สงสัยเนาะ
เออ
อยากรู้อยากเห็น ร้านค้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น
นี่ล่ะ
ไว้
นี่ไปประดับของหา
ตามไป
โอ้
ปาดเนี่ยคือนะเว้ย
โอ้งานวัด อันนั้นแสดงว่าไฟสัญลักษณ์สละ
สารลัก
สัญลักษณ์ ฮอดแล้วฮอดแล้ว
แล้วแล
ตัวนั้นอยู่ในวัด
้วบ้านหนองน้ำคำพี่น้องโอ้ย ไหนวะ โอ้จอดไหนวะ
เบิ่ง เบิ่งอีกเด้อ ต้องไปถามเขาทางหน้า
นะมีคนโบกไปบ่ อ้าว
ไม่ใช่แม่แม่
แล้วเพิ่นเป็นงานต้นน่ะไม่ใช่ว่านั่นน่ะเปิดกระจกลงดูน่ะ
เอ้ย
นั่นบ่
ว่านั่นไฟเขาเปิด รถนี่แหละ
เป็นงานอยู่ตัวนั้น
ไปลงไปเลย
เออใกล้เข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ทำพิธีบวงสรวงตอนนี้ สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเอง
ต้องไกลไหม
เอาฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ครับ
ห้าสิบนาทีตรงนี้โยมรีบเลย
โอ้ตัดเลยโอ้คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ